เป็นไงคะพี่เปิ้ลภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็น เรื่องที่เปิ้ลค่อนข้างที่จะเสียน้ำตาเยอะมากเลยกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็เปิ้ลเองก็ทุ่มเทและนักแสดงหลายๆคนก็ทุ่มเทมากนะคะ กับเรื่องนี้อยากให้ไปชมกันค่ะค่ะ
แต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่มาด้วย
ค่ะ จริงๆแล้ว
คนเลยมองว่าเป็นเหตุผลแบบว่าเรื่องส่วนตัวของเราหรือเปล่า
ค่ะ ไม่น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน เขาก็ไม่เคยมาอยู่แล้วค่ะ อย่างวันแรกที่เราบวงสรวงกันที่ จังหวัดสุพรรณนะคะ ก็คือมีนักแสดงครบทุกคน เขาก็ไม่ได้มาอยู่แล้วอะค่ะ เขาอาจจะติดธุระหรืออาจจะมีเหตุผลส่วนตัวนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ แต่ไม่เกี่ยวกับเปิ้ลไม่น่าเกี่ยวกันค่ะ
แต่เรื่องที่เขาไม่ค่อยมานี่ก็เป็นบ่อยอยู่แล้วหรือเปล่าคะเวลาแบบนัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ แต่เท่าที่เห็นก็คือเราบวงสรวงกันครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว ตั้งแต่แรกที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ก็ไม่เคยเห็นเขาอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ
หลังจากมีปัญหากันเราได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะกับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้คุยอะไรทั้งสิ้นเลยอะค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเรื่องของพี่เปิ้ลเองตอนนี้เห็นว่ากำลังแบบ
ค่ะ
in love สุด
ค่ะ ก็ไม่ถึงกับ in love ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเปิ้ลเองก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าคนนี้เป็นแฟน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังชิลๆอยู่อะค่ะ ค่ะ
เห็นว่าแซวนักข่าวว่าให้ไปรับที่สนามบินวันที่สอง
ค่ะ
สองไหนเอ่ย
ได้ สองมกราค่ะ ไปดักกล้องได้เลยค่ะ เปิ้ลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหลังจากที่แบบมี ประเด็นอะไรสักเรื่องนึงแล้วหลังจากนั้นคนชอบมองว่าเปิ้ลชอบมโนชอบคิดไปเองอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ตื่นเช้าไปตักบาตรทุกเช้า สมาทานศีลทุกวัน เราคงไม่มานั่งโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆหรอกค่ะ เปิ้ลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลายๆคนชอบมองมองว่าเออเราโกหกเรื่องห้องน้ำมันมันตั้งแต่เรื่องนั้นแล้วหาว่าเราโกหกเรื่องห้องน้ำหลังจากนั้นคนก็มองเราว่าโกหกทุกเรื่องไปหมดเลยค่ะ จริงๆแล้วเราไม่เคยโกหกสักเรื่องเลยนะคะเขามีตัวตนจริงก็มีตัวตนจริง เรียนจบก็เรียนจบจริง คือไม่เคยโกหกเลยสักเรื่องทำไมทุกคนมองว่าเราโกหกมาตั้งแต่เรื่องห้องน้ำหลายๆคนก็เริ่มมองว่าเราโกหกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไม่เคยโกหกอะไรเลยจริงๆนะคะ ก็ไม่เข้าใจ
แสดงว่าไปรับได้ใช่ไหมครับสมมติสามารถไปถ่ายรูปได้
ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ เปิ้ลว่ามันแปลกๆนะ ถ้าเผื่อแบบเขาไม่มีตัวตนแล้วเราคงจะเป็นโรคจิตมากอ่ะ อยู่ๆแบบมโนคิดเอง เอารูปฝรั่งมาจากเอ่ออินเทอร์เน็ตเงี้ยเหรอคะ แล้วก็แบบว่าฉันแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นหมออะไรเงี้ยเปิ้ลคงไม่ปกติสักอย่างมากอะค่ะ ถ้าเปิ้ลทำอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบคิดกันไปได้ค่ะ
หลายคนเตือนการหาคู่ในอินเทอร์เน็ตพี่เปิ้ลค่อนข้างเอออันตรายนิด
ๆมันมันเออมัน
ค่ะ
นึงยังไงบ้าง
เออมันจะจริงใจหรือเปล่า
อืม
ใช่
อะไรเงี้ย
เปิ้ลคิดว่าถ้าเผื่อมันไม่ใช่เรื่องจริง หรือเปิ้ลไม่จริงใจ เปิ้ลคงไม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหรอกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจริง แล้วก็หลังจากนั้นเองตัวเราแรกๆ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเอ้ยเขาโกหกมั้งอะไรเงี้ย จนกระทั่งเขาเองก็คุยจากที่คลินิกอะไรเงี้ยว่าเป็นหมอแล้วเขาก็ เห็นเราก็เห็นพยาบาลทุกคนของเขาเห็นคนไข้เขาเห็นอะไรทุกอย่าง แล้วก็รวมทั้งพอเขาบินมาเมืองไทย เราก็เห็นว่าเออเขาก็ พูดจริงทุกอย่างมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเชื่อว่าเขาจริงใจกับเราขนาดไหนเพราะว่าเขาอาจจะมีไปคุยกับ
ค่ะ
อ่าหลายคนอะไรอย่างเงี้ยอืม
คนอื่นแบบอีกหรือเปล่า
ค่ะก็เท่าที่เห็นนะคะก็คือว่าเขาก็ลบ ทุกอย่างที่เป็น ไอ ที ของเขาเช่นเอ่อ Facebook เขาก็ลบทิ้งหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะทางเอ่อ คิวปิดอะไรนะเขาก็ลบทิ้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะคือเขาก็รวมทั้งล่าสุดเขาก็แคปให้ดูว่ามีผู้หญิงก็ถามเขาว่าอยู่คบกับดาราคนนึงหรออะไรเงี้ยเขาบอกใช่ผู้หญิงก็บอก good luck นะบ๊ายบายอะไรเงี้ยเขาก็แคปมาส่งอะไรเงี้ยค่ะมันก็มันก็ก็เห็นว่าเขาก็ให้เกียรติเรานะคะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้บอกว่า
ค่ะ
แกเองระวังว่าพี่เปิ้ลเป็นบอกว่าเป็นกระเทยอะไรอย่างงี้ยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน
<laughs> ก็คือมีวันหนึ่งเปิ้ลใส่ชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่งหน้าเต็มเลยเต็มเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามเปิ้ลว่าไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลบอกว่าอ๋อพอดีอ่าไอมีโชว์นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า you เป็นโชว์ทิฟฟานี่หรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่เคยรู้ว่าเปิ้ลเป็นดาราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็ไม่ชอบให้ใครมาคบที่ชื่อเสียงเขารู้จักเราแรกๆเราก็เขาถามเราเป็นใครทำไมคน follow เยอะจังแล้วบอกเป็นเน็ตไอดอล แล้วพอเขามาเมืองไทยเขาก็เห็นคนมาถ่ายรูปเราเยอะๆเขาถามทำไมคนถ่ายรูป you เยอะจังบอกหน้า I เหมือนคนดัง <laughs> ก็คือโกหกเขามาตลอดก็คือไม่อยากเขารู้เป็นดาราจนวันนึงเราใส่ชุดราตรีบนไปงานพรมแดงเขาถามเราว่า เอ่อ you ทำอะไรบอกอ๋อวันนี้ I โชว์เขาบอกว่าถ้าเผื่อ you ไม่ใช่ผู้หญิงจริง you you ก็บอก I นะอะไรเงี้ย you บอก you อยู่ทิฟฟานี่หรือเปล่าบอกว่า เออ บางที I ก็อยากจะไปเหมือนกันนะอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือแบบ
พี่เปิ้ลสาเหตุอะไรที่แบบเราไม่บอกว่าเราเป็นดาราอะไร
ค่ะ ก็จริงๆไม่ชอบให้คนคบเราที่ชื่อเสียงอยู่แล้วค่ะแล้วก็อย่างทุกวันนี้เปิ้ลเองก็ไม่ใช่คนดังหรือมีชื่อเสียงอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยั่งยืนอยากให้คนคบเราที่ตัวเรามากกว่าค่ะ
แล้วพอเขารู้ว่าเราเป็นดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขายังเหมือนเดิมไหมคะพูดคุยเหมือนเดิมไหมอะไร
ค่ะ เขาก็ยิ่งตื่นเต้นนะคะเขาบอกว่าเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะได้คบกับซูเปอร์สตาร์เปิ้ลก็บอกว่า no no I ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เลย I แค่เป็นคนหนึ่งที่ได้ทำงานในวงการมานานมากเท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างรอบนี้เขามาจะพาเที่ยวไหนยังไงบ้าง
ค่ะอะไรนะคะ
จะพาเขาเที่ยวไหนบ้างที่เขาจะมาเมืองไทย
โปรแกรมจะไปเที่ยวไหนมั้งคะ
ก็มองเล็งๆไว้นะคะที่เกาะตาชัยนะคะแต่ว่าการไปทะเลเนี่ยรับรองว่าไม่ได้ไปสองคนแน่นอนไปสี่ห้าคนเพราะตัวเปิ้ลเองยังไม่ได้ฟันธงว่าเขาเป็นแฟนนะคะคือตอนนี้ relationship พูดได้เลยว่าแค่จับมือเท่านั้นเองค่ะฟันธงเลยค่ะเห็นเห็นอย่างนี้ก็รักนวลสงวนตัวนะคะรู้จักมาประมาณปีนึงแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งบินกลับมาเมืองไทยทริปนั้นก็สองอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนไกลๆเดี๋ยวคราวนี้ก็น่าจะไปไกลเดี๋ยวน่าจะเอาเพื่อนไปเป็นก้างขวางคอ
ไม่ไม่ไปทำบุญอะไรค่ะคอนเซ็ปต์พี่
<laughs> ค่ะ
เออไม่พาผู้ชายไปเข้าวัด
พี่เปิ้ลต้องแบบทำบุญ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างเงี้ยจะพาไปไหมคะ
ก็ พาไปแน่นอนค่ะแล้วเขาก็ติดตามเฟซเราเขาก็บอกว่า บอกว่าวันนี้เปิ้ลได้รับรางวัลนะได้รับ award จากรางวัลเกี่ยวกับพุทธศาสนาเขาก็บอกว่าสมควรได้หรอกไอเห็นยูตื่นไปทุกเช้าเลยอะไรเงี้ย <laughs> เขาเขาก็เข้าใจค่ะ
เปิ้ลถ้ามาแบบรอบนี้เขาขอเป็นแฟนเราจะโอเค
ค่ะ
say say yes เลยไหม
ไม่ค่อยอยากเชื่อผู้ชายอ่ะมีความรู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องฉับฉวยเป็นเรื่องไม่แน่นอนแล้วตัวเปิ้ลเองพูดตรงๆว่าเป็นคนเห็นความรักเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตเลยค่ะไม่ไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่
หรือเราไม่กล้าจริงจังเพราะว่าด้วยความที่ระยะห่างของประเทศอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าไม่ค่อยได้เจอกัน
ค่ะ ค่ะ ก็มีส่วนค่ะ มีส่วนไม่เชื่อเรื่องรัก รักระยะไกลเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยความที่เราโตแล้ว เราก็มองเรื่องความเป็นจริง ไม่ใช่ค่อยมองเรื่องของ puppy love รักหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากคนนี้เราได้แบบมีคุยกับคนอื่น
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้เอาเวลาไปใส่ใจความรักมาก โฟกัสงานจริงๆ ตั้งใจทำงานจริงๆ แล้วก็ด้วยหน้าที่การงานเราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะไปเจอใครมากด้วยค่ะ
นี่ก็รอลุ้นว่าวันที่สองเขาจะ
ระยะเวลา
ค่ะ
มา
ค่ะ ก็วันที่สองมาแน่นอนค่ะ รับรองเห็นแน่นอนค่ะ ไม่มโน
รอบกี่โมง
ไป
รอบกี่โมง
ไฟอะไรเงี้ยเขาจะได้ไปตาม
รอบกี่โมงไฟบ่ายโมงครึ่งค่ะ ไปตามได้ค่ะ
คือพี่เปิ้ลไม่มโนใช่ไหมคะอะไรเงี้ยอะไร
เปิ้ล
เออเออ
เปิ้ลคง เปิ้ลคงจะเป็นนาธานสามอะค่ะ
เออ พี่เปิ้ลบอกให้ชัดเจนเลยค่ะว่าแบบไฟไหนอะไรไง
ค่ะ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ที่สุวรรณภูมินะคะ ไปได้ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆ มีจริงๆ ถ้าเผื่อไม่มาไม่มีจริง เปิ้ลขอออกจากวงการก็ได้ค่ะ แล้วก็เลิกมองว่าเปิ้ลแบบมโนเรื่องนู้นเรื่องนี้นะจริง เพราะเปิ้ลเป็นคนตรง มีอะไรตรง เปิ้ลก็พูดตรง ถามตรง แล้วก็เหตุที่เปิ้ลต้องเปิดตัวเขาเนี่ย เปิ้ลพูดได้เลยว่า มันเกิดจากนักข่าวเนี่ยแหละค่ะ ไปถ่ายรูปเปิ้ลกับพี่หอย แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนถามว่าพี่หอยเป็นแฟนหรือเปล่า ถ้ายูจะเดทกับใครบอกนะ แล้วหลังจากนั้นเปิ้ลก็บอกว่าไม่ใช่พี่ชายจริงๆ แต่ว่ายูเองก็ไม่น่าจะมาอะไรกับไอมาก เพราะเราก็ไม่ได้แบบว่าจะเป็นแฟนกัน เขาบอกรู้ได้ไงไอซีเรียสกับยูนะ เปิ้ลก็ถามซีเรียสแค่ไหน เขาบอกขนาดขอแต่งงานได้ เปิ้ลบอกจริงเหรอ เขาก็เลยส่ง message มาแต่งงาน เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยน่าจะจริงนะคนนี้ มันก็เลยเป็นเหตุยาวมาถึงตอนนี้ค่ะ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากบอกใครอะค่ะ
พี่เปิ้ลคะถ้าถ้าสมมติว่าเขามาอะไรเงี้ยจะมีการเตรียมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมบอกเขาไว้ก่อนไหมเขาจะตกใจไหมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถ้า แต่งแต่งหน้าแต่งหน้า แต่งแบบว่าชุดสวยไปรอไหมคะหรือ
เออแบบโอ้ยเห็น นักข่าว
ก็อาจจะเซตชุดตั้งแต่เก้าโมงเช้าอะค่ะ
อารมณ์เหมือนเขา
ใส่หมวกไหมใส่หมวกใส่ไหม
<laughs> พูดเล่น เปิ้ลก็เป็น เป็นปกติของเปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า เราคิดว่าเวลาใครคบกับเราสักคนหนึ่งเราก็โชว์ความเป็นตัวเองเต็มที่มากกว่าค่ะ
แล้วตัวผู้ชายเขาจะตกใจไหมคะพี่เปิ้ลแบบโอ้ยเจอสื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่เปิ้ลได้บอกเขาไว้ก่อนไหม
อืม เปิ้ลว่าจริงๆแล้วเขาก็ติดตามมาเรื่อยๆนะคะ ว่าคนก็ค่อนข้างสนใจพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ เอามาก็คิดว่าสื่อคงจะได้พบเขาอะค่ะ ค่ะ
อืม
โอเค
เปิ้ลคบเขาระยะเวลาที่คุยกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ระยะเวลา
แค่นี้นะ ค่ะ ค่ะ ก็น่าจะประมาณเกือบปีมั้งคะ สิบเอ็ด เดือนได้ ปีเดือนที่เข้าเดือนที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ถามแต่แป๊บนึงถามถึงหนังนิดนึงกับพระเอกอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าในเรื่องแบบว่าเล่นจริงแบบว่าทางนู้นอ่ะเขาเล่นแบบเกินเกินบทอะไรเงี้ยแบบ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อินจัด
นอกบทนอก
เปิ้ลจริง
อะไรเงี้ยขย่ม
บท
ไหม
ขย่มอะไรเงี้ยพี่เปิ้ล
<laughs>
จริงไหม
จริงไหมคะ
ก็ มันคงเป็นฟีลลิ่งมั้งคะ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นน่ะ
พี่เปิ้ลคิดว่าเป็น
แล้วขย่มจริงไหมคะแบบเกินเกินบทเกินแบบ
feeling เกินจริงไหมอะไรเงี้ย
ขย่มเหรอคะ
เล่นเต็มพันอย่างเงี้ยให้ร้อยเล่นพัน
มันไม่ได้ขย่ม เขาแค่โยกโยกเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆ มัน มัน ไม่จริงๆแล้วมันเกิดจากว่าจะว่าเกินจริงไหมเปิ้ลก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ช่ำชองในเรื่อง love scene เนื่องจากว่าวันนั้นคุณอาก็เดินมาคุยกับเปิ้ลแล้วก็บอกว่าเปิ้ลเดี๋ยวฉากจูบอะขอจูบจริงนะ เราก็ยังตกใจตรงนั้นเลยค่ะคุณอาพูดก่อนเข้าฉากประมาณสามนาทีได้ก็กำลังจะเดินอาเปิ้ลเข้าฉากเปิ้ลก็เดินขึ้นไปแล้วก้าวขาจะขึ้นบันไดคุณอาก็เดินมาเดี๋ยวขอจูบจริงนะเปิ้ลบอกคะจูบจริงเลยเหรอคะต้องจูบจริงเพราะว่าเราต้องโชว์ให้เห็นว่าแม่ปลิกเนี่ยใช้เซ็กมัดใจคุณลุงบุญเพ็งแล้วบอกโห แล้วก็ทำหน้าแบบขนาดนั้นเหรอ
แลกลิ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็มันก็คือจูบจริงอะค่ะคุณอาเขาอยากให้จูบจริง
เปื่อยไหมคะ
แล้วก็ แล้วก็วันนั้นมีผู้ชายเป็นทีมงานอยู่ด้วยกันเปิ้ลนับทั้งหมดแล้วสิบคนรวมพระเอกก็สิบเอ็ดคนแต่มีผู้หญิงคือเปิ้ลคนเดียวนึกออกไหมคะเราก็อยากจะเล่นให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าอยากให้มันเป็นเทคเดียวอะค่ะแล้วก็จริงๆเราก็เล่นจูบจูบเสร็จแล้วมันก็มีซบมีซบเสร็จแล้วก็มีมันก็เลื้อยลงไปเลื้อยลงไปแล้วก็มีก็คือ love scene นะคะแม่ถามกันจังเลย
นะเออ
นะ
no bra เข้าฉากนะคะ no bra เข้าฉากอะไรอย่างงี้
ค่ะ อืมก็ไม่เชิงโนอะค่ะแต่ว่าเป็นเป็นก็ไม่ได้ใส่อะค่ะเพราะว่า ทางไม่ใช่
ไม่ได้ใส่
เขา ไม่ใช่คือทางกองให้เสื้อผ้าอะไรมาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะใช่ค่ะค่ะ
ปากเปื่อยไหมคะอะไรเงี้ยจะมาใส่ฉายาแบบว่าตีแบบนางเอกช่องเจ็ดไหมอะไรเงี้ยปากเปื่อย
ค่ะ ไม่ได้ดูว่าเปื่อยไม่เปื่อยอะค่ะรู้แต่ว่าเราก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เวลาทำงานจริงๆเนี่ย เราต้องดูว่ามุมกล้องเป็นยังไงกล้องมาแพนมาตรงไหนแล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดอารมณ์เต็มที่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยค่ะ
ไม่มีเคลิ้มเนาะ
อืมเราจะ
ไม่มีเกิดไม่
เคลิ้ม
ขาน้องเริ่มแล้ว
เคลิ้มมันคงไม่ได้เคลิ้มหรอกเพราะว่าตอนนั้นอากาศร้อนจัดมากๆเลยอะค่ะอยากอยากให้ซีนนั้นเสร็จเร็วๆมากกว่าแล้วก็อยากให้ทุกคนไปชมนะคะเพราะว่าเปิ้ลเองไม่เห็นหลังจากที่ถ่ายทำไปแล้วเราเองเห็นเรายังรู้สึกว่าโอ้โห เราเล่นไปขนาดนี้เลยเหรอเห็นปุ๊บแล้วก็อืมก็ใช้ได้นะคะ
แสดงว่าจูบแซบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเลยแบบเล่นเกินจริงอะไรอย่างเงี้ย
มันจะ
ค่ะแซ่บไม่แซ่บต้องให้ทุกๆคนตัดสินแล้วกันนะคะเปิ้ลตัดสินเองคงไม่ได้ค่ะ
กลัวฝั่งฝ่ายผู้หญิงฝ่ายนั้นเขาเห็นแล้วเขาจะขึ้นอีกทีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เปิ้ลอยากจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยมาให้ความสำคัญกับหนังมากกว่าค่ะค่ะมันเรื่องผ่านไปแล้วค่ะ
มันจะติดใจกับบท
ค่ะ
love scene อย่างนี้ไหมคะจะรับบทเซ็กซี่
ค่ะ
love scene อย่างนี้ต่อไปไหมถ้ามีหนังมาเสนออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพระที่เปิ้ลอุปถากพระที่เปิ้ลนับถือท่านบอกไว้ว่าปีนี้เปิ้ลจะได้รับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ love scene แนวนี้แต่ว่าเป็นต่างประเทศแล้วก็จะเป็นภาพยนตร์เรียกว่าโบชิ้นโบแดงของเปิ้ลเลยเปิ้ลก็รอดูอยู่ค่ะแต่ว่าไม่เคยวางกฎเกณฑ์ไว้ว่าฉันต้องเล่นไอ้นั่นไม่เล่นไอ้นี่ไม่เล่นไอ้โน่นถ้าเผื่อบทเหมาะสมกับเราแล้วเราอยากเล่นก็รับหมดนะคะ